สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนวันนี้นะคะครูฟอร์ดก็จะพานักเรียนทุกคนเนี่ยมาดูบรรยากาศในการที่ อ่า เราจะ test tweezer กันนะคะวันนี้ก็ tweezer จากโรงงานมาถึงมือฟอร์ดเรียบร้อยแล้วนะคะวันนี้ก็ก่อนจะจัดส่ง tweezer ให้กับนักเรียนเนี่ยฟอร์ดก็จะทำการ test ก่อนทุกอันนะคะทุกครั้งเลยที่เราจะส่งสินค้าให้นักเรียนต่างๆเนี่ยเราจะมีการ test ก่อนทุกครั้งนะคะสำหรับ tweezer เป็นอะไรที่ sensitive มากสำหรับฟอร์ดนะคะฟอร์ด ชอบ tweezer มากๆในการทำงานเนี่ยมันเป็นสิ่งที่สำคัญมากสำหรับช่างต่อขนตาการที่เราควรที่จะมี tweezer ดีๆสักอันหนึ่งสำหรับการทำงานนะคะทุกคนใครที่เข้ามาแล้วฟอร์ดฝากสวัสดีทุกคนด้วยนะคะทุกคน สวัสดีนักเรียนทุกคนค่ะใครเข้ามาแล้วสวัสดีทักทายครูฟอร์ดกันเข้ามาได้เลยนะคะทุกคน อ่ะ เดี๋ยวฟอร์ดขออนุญาตดูดูตัวเองสักเล็กน้อยอ่ะ tweezer เดี๋ยววันนี้จะมาบอกว่าฟอร์ดคัดยังไงให้กับนักเรียนนะคะทุกคนอ่าในตอนที่ฟอร์ดต่อขนตาเนี่ยฟอร์ดจะใช้ feeling ของตัวเองเลยว่าน้ำหนักมันต้องเบานั่นอันหนึ่งเลยในการที่ฟอร์ดจะสั่ง tweezer อันนี้เป็น tweezer สั่งทำจากโรงงานโดยเฉพาะนะคะทุกคนก็ อาจะเป็น tweezer สั่งทำของ Unique สั่งทำมาแล้วไม่พอคือฟอร์ดจะต้องมาคัดเองทุกอันนะคะก่อนที่จะจัดส่งให้กับนักเรียนแล้วก็นักเรียนจะได้กันไปในรูปแบบของกล่องแบบนี้เลยนะคะ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ คือไม่ต้องไปเสี่ยงที่ไหนอีกแล้วก็คือว่าไม่ต้องไปทดลองว่าน้ำหนักมันจะไม่เข้ามืออะไรเงี้ยคือฟอร์ดจะ test ให้เรียบร้อยที่สำคัญเลยหลังจากที่ทุกคนได้ไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยให้ทุกคนฝึกใช้บ่อยๆพอถ้าทุกคนฝึกใช้บ่อยๆแล้วนะคะมันจะชินมือมากๆแล้วขออย่างเดียวคือนักเรียนเนี่ยซื้อไปแล้วชอบทำตกอันนี้คือโกรธมากนะทุกคนเพราะว่ากว่ามันจะ test ได้แต่ละอันแต่ละล็อตนะคะก็อยากให้ทุกคนรักษามันนิดนึงมันใช้ได้นานมากๆคือ tweezer ฟอร์ดใช้อันนึงมาสามปีจริงๆอ่ะควรจะเปลี่ยนหนึ่งหกเดือนเปลี่ยนครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยแต่ว่า tweezer ที่ฟอร์ดใช้งานมาไออันเนี้ยก็คืออันที่ฟอร์ดสั่งผลิตกับโรงงานนะคะฟอร์ดใช้มาสามปีทุกคนคือฟอร์ดไม่เปลี่ยนเลยจนแบบฟอร์ดรู้น้ำหนักมันว่ามันต้องเป็นน้ำหนักแบบแบบนี้แล้วก็ test ให้กับนักเรียนทุกคนนะคะก็จะเป็นน้ำหนักแบบนี้ทั้งหมดเลย อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการใช้งาน tweezer ต่างๆนะคะอยู่ด้านหลังสามารถสแกนดูกันได้อ่ะตอนนี้สินค้าพร้อมจัดส่งแล้วนะคะ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาทสามารถทัก inbox หรือว่าที่ลิงก์ได้เลยเดี๋ยวฟอร์ดขออนุญาตดูนิดนึงนะว่าลิงก์ฟอร์ดขึ้นหรือเปล่าหรือว่าสามารถ add ที่ ไลน์ Unique Lash Educate ได้เลยนะคะ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ เดี๋ยวครูฟอร์ดจะ test ให้ตัวนี้เหมาะสำหรับการต่อเส้นต่อเส้นนะคะไม่เหมาะกับการต่อ volume สามารถใช้ในการแหวกได้ข้างนี้จะเป็นครีมแหวกเดี๋ยวนิดนึงนะ อ่ะข้างนี้จะเป็นครีมแหวกและข้างนี้จะเป็นครีมคีบนะคะถ้าเราใช้ tweezer volume ข้างนี้จะต้องเปลี่ยนน้ำหนัก
อย่าหัวเราะดัง ไลฟ์อยู่
เอาเหรอ ขอโทษขอโทษ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะทุกคนอ่ะโอเคก็ นี่แหละตอนน้ำหนักถ้าสมมุติจะเป็นของ volume เนี่ยน้ำหนักจะเป็นอีก feel หนึ่งในการที่จะจับในความหนึบของมันนะคะอ่ะเดี๋ยวฟอร์ดพามาดูว่าคู่ที่ฟอร์ดเลือกให้นักเรียนเนี่ยมันต่างกันยังไงเดี๋ยวฟอร์ดจะให้ดูระยะห่างนะคือคู่เนี้ยได้ อ่ะ คู่เนี้ยได้ดูน้ำหนักนะแต่ว่าไอ้คู่ที่มันไม่ได้เนี่ยมันสำคัญมากในเรื่องของระยะห่าง ของ tweezer นะคะทุกคนเห็นไหม อ่ะมันเหมือนมันออกจะคล้ายกันแต่ว่าในระยะห่างถ้ามันน้อยเกินไปแบบเนี้ยมันคีบไม่ได้อะไรหรอ
อืมนี่ไงแล้วไง
โอเคเดี๋ยวพี่แบกโอเคขอบคุณค่ะ โอเคอ่ะ ในเรื่องของระยะห่างเป็นสิ่งที่สำคัญมากตั้งแต่ฟอร์ดอยู่ในวงการ tweezer มานะคะนี่ฟอร์ดก็จะพูดให้กันอย่างตามตรงว่า tweezer เป็นอะไรที่สิ้นเปลืองมากๆเพราะว่าโรงงานเขาทำด้วยมือทุกอันทุกคนมันไม่ได้ทำจากเครื่องจักรแล้วก็ในเรื่องของระยะห่างในเรื่องของเนี่ยตรงนี้เดี๋ยวฟอร์ดจะพาทุกคนมาดูระยะห่าง ถ้าทุกคนจะเลือก tweezer ที่ ที่มันเข้ากับมือเรานะคะถ้าร้านเขาไม่ได้ test ให้เราหรือว่าเราไม่ได้เห็นตัวสินค้าจริงๆแล้วว่า มันมีความอ่อนมีความนุ่มยังไงของ tweezer บางทีเราจะได้ tweezer หนักบางทีเราจะได้ tweezer ที่เบาเกินไปคือมันจะไม่มันจะไม่หนึบอะทุกคนมันจะไม่หนึบและบางทีมันจะหนักเกินไปสำหรับการต่อสำหรับ tweezer ฟอร์ดแนะนำเลยถ้าทุกคนจะเลือกใช้ tweezer เส้นต่อเส้นน้ำหนักควรเบามันควรมีระยะห่างแบบอันนี้ อันนี้คือน้อยไป มันคีบได้เบามากพอมันเบาปุ๊บมันเบามากทุกคนมันทำให้แบบมันไม่ balance ตอนจับมันต้องมี feel ที่แบบระยะห่างแบบนี้ อันนี้ขนาดฟอร์ดกำชับโรงงานมาแล้วนะคะว่าระยะห่างต้องเท่านี้แล้วไอ้ความคมความกว้างของมันต้องเท่านี้โรงงานยังทำมาแบบไม่ได้เป๊ะคือต้องมาคัดอีกอะทุกคนคือ tweezer นี้ นะถ้าซื้อไปฟอร์ดบอกเลยว่าคุ้มแค่ทุกคนอย่าทำตกเพราะว่านักเรียนชอบทำตกนะคะแล้วปลายเนี่ยฟอร์ดสั่งให้เขาทำมาแบบ แหลมเลยเห็นไหม แล้วคือ tweezer ของเราทุกอันหนึบนะคะทุกคนแน่นไม่มีรูไม่มีรูตรงกลางคือ tweezer ไม่มีรูตรงกลางคือ tweezer แน่น แบบนี้เลยแน่น ติดอย่างนี้เลยเห็นกันชัดไหมเอ่ย เนี่ย แล้วปลายก็คือคมแบบนี้เลยแหลม แต่ว่าไม่แทงต้องพยายามอย่าอย่าไปจิ้มหน้าลูกค้านะตรงนี้ต้องระวังนะคะต้องติด iPad ก่อนทุกครั้งใช้ดีจริงๆค่ะสุดยอดต้องรีบซื้อขอบพระคุณมากค่ะคุณมัง อะไรนี่ ทุกคนตั้งชื่อยากกับฟอร์ดอ่านไม่ออกเดี๋ยวกันนะ มังมังกรรานมังกร มงคลเหรอ มงคลอะไร มงคล <laughs> มงคลขอบคุณมากค่ะซื้ออันนึงก็ขออย่างเดียวอย่าทำตกนะคะทุกคน หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบบาทคือครูฟอร์ดคัดให้จริงๆทุกคนมาเดี๋ยวมาดูกันต่อว่าองค์ประกอบของการเลือก tweezer เส้นต่อเส้นที่ดีจะเป็นยังไงนะคะฟอร์ดว่าการต่อ tweezer เส้นต่อเส้นที่ดีควรน้ำหนักควรจะ balance กันทั้งสองข้าง นะน้ำหนักควรจะ balance กันทั้งสองข้างเดี๋ยวฟอร์ดน้องแบบเอาที่เครื่องชั่งให้พี่หน่อยตรงนั้น อ่ะเครื่องชั่งตัวนั้นเดี๋ยวพี่จะเดี๋ยวฟอร์ดจะชั่งให้ดูเลยนะคะว่า tweezer ของ Unique เนี่ยจะมีน้ำหนักประมาณเท่าไหร่
ยังไม่ได้ช่าง
เนี่ย ทุกคนดูระยะห่างมัน
ตื่นเต้นเรา
ทั้งสองข้างมันต้องประมาณเท่าๆกันเห็นไหมทั้งคีมคีบและคีมแหวก มันมันละเอียดอ่อนนะทุกคนถ้าแบบไม่รู้นะคะสำหรับฟอร์ดฟอร์ดฟอร์ดว่าเรื่อง tweezer เป็นเรื่องที่ฟอร์ดละเอียดอ่อนและฟอร์ดไม่สามารถที่จะ ปล่อยผ่านได้ด้วยการส่งอะไรก็ได้ไปให้นักเรียนนะคะกลายเป็นว่าทุกอันเราเลย test ให้กับทุกคนทุกทุกคนเลยอ่ะเดี๋ยวฟอร์ดจะพามาดูน้ำหนักของ tweezer เส้นต่อเส้นกัน อ่ะตรงนี้ทุกคนเห็นกันชัดไหมเอ่ย อ่าเดี๋ยวก่อนนะ คือเราต้องมีเครื่องชั่งน้ำหนักไว้เลยอะค่ะครูฟอร์ดขายดีจากคุณนัท ครูฟอร์ดขายครูดีจากคุณนัทขอบคุณค่ะคุณนัท ว่างๆเราต้องเจอกันบ้างละคุณนัทอ่ะ อ่ะตรงนี้นะคะเดี๋ยวก่อนนะเปิดใหม่ เดี๋ยวฟอร์ดขออนุญาตนะคะทุกคนเอาลงที่พื้นเลย เครื่องชั่งนี้คือจะต้องซื้อมาเลยเพราะว่ามันมีหลายล็อตมากฟอร์ดฟอร์ดดิวกับหลายโรงงานมากๆกว่าจะได้อ่าโรงงานที่ดีมาสักโรงงานหนึ่งนะคะ อ่าโอเคอ่ะชั่งอันแรกก่อนนะคะน้ำหนักของคีมแหวกจะประมาณเท่าไหร่นะคีมแหวกจะประมาณสิบสามกรัม เห็นไหม เบามากนะคะทุกคนอันนี้เห็นเห็นไหมเอ่ยอ่ะสิบสามกรัม น้ำหนักจะประมาณสิบสามกรัมเห็นไหม มันสะท้อนแสงนิดนึงนะตรงนี้ อ่ะสิบสามกรัม และคีมแหวกน้ำหนักเออคีมคีบประมาณเท่าไหร่ประมาณสิบห้าน้ำหนักควรจะเป็น feel นี้ข้างซ้ายจะต้องเบากว่าข้างขวาอันนี้ฟอร์ดพูดเลยนะมันเป็นเทคนิคนะคะทุกคน ที่ มันเป็นเทคนิคไม่รู้ว่ายังไงเหมือนกันตั้งแต่ฟอร์ดต่อมา จนกระทั่งมาขายแล้วก็มาได้เรียนรู้เกี่ยวกับ tweezer กับโรงงานต่างๆข้างซ้ายควรจะเบากว่าข้างขวาแล้วเราจะทำงาน balance แต่ว่าสิ่งที่สำคัญในการเลือก tweezer คือระยะห่างของ tweezer มันคือช่วงช่วงห่างตรงเนี้ย ใกล้ไปก็ไม่ดี ห่างเกินไปก็ไม่ได้น้ำหนักถ้ามันมากเกินไปก็ไม่เหมาะกับการต่อขนตา นะคะถ้าตรงนี้กว้างเกินไปก็จะคีบยากบางเจ้าก็จะคีบยากเดี๋ยวฟอร์ดลองหา tweezer ของเจ้าอื่นมาก่อนแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวฟอร์ดจะไปเดินไปหาแป๊บหนึ่งทุกคนรอฟอร์ดแป๊บหนึ่งนะ
ใช่
ไป tweezer เจ้าอื่นไปไหน
อันนี้มีแต่ของพี่ฟอร์ด
อ่ะ อันนี้ จะให้ดูอันนี้จะเป็นของอีกโรงงานหนึ่งทำคล้ายกันเห็นไหมสั่งทำเหมือนกันแต่ว่า material ไม่เหมือนกันเห็นไหมคะมีความเงา มีความวิบวับอันเนี้ยโรงงานฟอร์ดบอกแล้วมันฟอร์ดดิวเยอะมากทุกคนในตลาดนี้ฟอร์ดดิวกับทุกโรงงานเลยนะคะสำหรับ tweezer เพราะว่าฟอร์ดอยากได้ tweezer ที่ดีให้กับนักเรียนจริงฟอร์ดก็พยายามสรรหาทั่วตลาด มันเป็นของที่สั่งผลิตจากต่างประเทศนะทุกคน Tweezer ฟอร์ดไม่ได้สั่งทำในไทย จะเป็นสั่งทำจากนอกหมดเลยนะคะ ทุกอย่างเลย แล้วก็ขนตาเราก็จากต่างประเทศเหมือนกัน เห็นไหมดูความแตกต่างของ material เขาไม่เหมือนกัน ไม่เหมือนกันในเรื่องของ material อะ พอมาดูเรื่องระยะห่างปุ๊บ ฟอร์ดฟอร์ดอยากให้ทุกคนมาจับจริงๆนะ ถ้าสมมติทุกคนแบบสามารถได้จับอันนี้กับอันนี้ทุกคนจะเห็นความต่างของมันเลย อันเนี้ย มีความ ยังไงดีอ่ะชั่งให้ดูก่อนดีกว่าชั่งให้ดูก่อน น้ำหนักสิบหก อ่ะน้ำหนักสิบหกนะ น้ำหนักมีความใกล้เคียงกัน แต่ว่าตอนมันคีบอ่ะ อันนี้หนึบ อันนี้คือหนัก feel ที่มันได้คือมันหนักอ่ะ สองโรงงานนี่ทำไม่เหมือนกันนะ คือมันมีหลายโรงงานมากที่ฟอร์ดดิว อ่ะ อันเนี้ยเห็นระยะห่างมันไหม อันนี้คือตัวที่ ของ Unique เห็นระยะห่างมันไหม เห็นไหมคะ ถ้าระยะห่างตรงนี้ไม่ได้ อันเนี้ย อย่างเจ้าเนี้ย เห็นความ เห็นความที่เขาติด tweezer อย่างงี้ไหมทุกคนฟอร์ดอาจจะเรื่องมากนะฟอร์ดพูดจริงว่าฟอร์ดอาจจะเรื่องมากในเรื่องนี้นะคะ แต่ว่าฟอร์ดอยากให้นักเรียนฟอร์ดใช้ของดีจริงๆ ในเรื่องของระยะห่างพวกเนี้ยสำคัญหมดเลย ไอ้ความกลางออกตรงเนี้ย เห็นปะ อ่ะ อันเนี้ยหนัก หนักกว่าตอนเราคีบมันจะหนึบมาก หนึบ แต่อันเนี้ยมันจะกางออกแบบนี้ แล้วมันจะมีความเบา อันนี้ใครมาฟังก็เป็นความรู้นะทุกคน และอันนี้เป็น tweezer ของ Unique เหมือนกัน ผลิตจากโรงงานเดียวกับไอที่ดีเนี่ย แต่ว่ามันเบาเกิน เห็นความเบามันปะ อันนี้เบามากทุกคน เดี๋ยวฟอร์จะชั่งให้ดู น้ำหนักมันไม่ได้ อ่ะ น้ำหนักสิบห้าคล้ายกัน แต่ อ้าวใช่ไหมเนี่ย ดูระยะห่างมันนะ ระยะห่างมันคือมันใกล้เคียงกับอันนี้ เห็นปะ อันนี้หนึบ ยิ่ง ยิ่ง ยิ่งใกล้ ยิ่งหนึบ แต่ว่า เนี่ย มัน มันพูดยากอะ คือมันต้อง test ก่อนให้นักเรียนที่แท้จริงนะคะ นี่ อันนี้คืออันที่โอเค อ่ะ เดี๋ยวจะให้ดู เอาของ Unique ใกล้ๆกันอ่ะ อันนี้ของโรงงานอื่น อันนี้ของโรงงานเดียวกัน ทำไมโรงงานเดียวกันยังต้องมาคัดอีก อันนี้จะบอกความเรื่องมากของฟอร์ดเอง ฟอร์ดเป็นคนเรื่องมาก เยอะนั่นแหละ อ่ะ อันนี้ดี ส่งแล้วจ้ารอ โอเคค่ะ คุณกิ่ง ของดีจริง คุณกิ่งสั่งแล้วนะคะ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาท พร้อมส่งเลยตอนนี้นะคะ มี มันหมดเมื่อไหร่ก็ทุกคนก็ต้องรอพีนะคะ Tweezer นี่ประมาณ สอง เดือนอะกว่าที่จะถึง ถึงไทย เพราะว่าโรงงานต้องนั่ง นั่งเหลาเอาทีละอันนะคะ ก็คือไปนั่ง เขาโรงงานเขาจะมีแบบกระบวนการหล่อเหล็กอะไรพวกเนี้ยทุกคน แล้วเขาก็จะไปเหลา เหลา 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 แล้วก็ ถ้าจะบอกว่าโรงงานจะทำให้แบบเหมือนเครื่องจักรเนี้ยมันทำไม่ได้ เพราะมันทำจาก made by hand อะทุกคนพอ get ไหมคะ เลยจะต้อง test แบบอย่างหนักหน่วง อ่ะ เดี๋ยวจะพามาดูในความที่ระยะห่าง คือฟอร์ดเยอะจริงๆทุกคน ฟอร์ดเยอะจริง อ่ะ เห็นไหม ระยะห่าง ไอ้ตรงเนี้ย ไอ้ตรงที่มันได้เนี่ย เห็นไหม มันไม่เท่ากัน อันนี้ประมาณมิล มิลกว่าๆ อันนี้มาละ มันคล้ายกัน เห็นปะ อันนี้หนึ่งมิล มันห่างกันจี๊ดเดียวมันไม่ได้แล้วนะทุกคน เห็นไหม อันนี้เล็กกว่าหนึ่งมิล มันไม่ได้ละ คือมันจะต้องไม่รู้จะอธิบายไง รับ tweezer เส้นต่อเส้นและจับช่อนะคะครู จับช่อยังไม่มาเลยค่ะ จับช่อ แต่ว่าฟอร์ดสั่งผลิตละ ไอ้จับช่อตัวใหม่ของ Unique จะมีหลายหัวมากเลย เดี๋ยวฟอร์ดเอามาให้เล่น เดี๋ยวฟอร์ดจะมาขอลอง test ก่อนนะคะทุกคน แต่ว่าฟอร์ดสั่งโรงงานผลิตมาละ ไอตัวเส้นต่อเส้น อ่ะ เดี๋ยวพามาดู volume กันเล็กน้อย volume ล็อตหน้าจะเป็น ล็อตหน้าจะเป็นงานเลเซอร์ทั้งหมด คีบได้เยอะ แต่ว่าฟอร์ดขอคัดก่อนนะ ขอคัดน้ำหนักดีๆก่อนนะคะ เพราะว่าฟอร์ดพูดจริงๆว่า tweezer เป็นสิ่งที่ฟอร์ดไม่สามารถปล่อย ปล่อยให้นักเรียนได้เลย งานตัวใหม่ของ Unique ที่เป็นของ volume จะเป็นงานเลเซอร์นะคะ แล้วก็จะมีหัว เนี่ยหัวเล็กก็จะเป็นเลเซอร์เหมือนกัน นี่ เห็นปะ เห็นเนาะ อ่ะ ก็จะเป็นงานหัวเลเซอร์เหมือนกัน แต่ว่าต้องรอฟอร์ด test ก่อนนะทุกคน ฟอร์ดไม่สามารถปล่อยผ่านจริงๆนะคะ อยากให้ทุกคนได้รับสินค้าที่ดี เออ นั่นแหละ อ่ะ กลับมาเหมือนเดิม ตอนไปเลือกอะ ถ้า ถ้าร้านเขาสามารถ test ให้กับทุกคนได้ ฟอร์ดว่าโอเคมาก ถ้าร้านไหน ถ้าเราไปซื้อสุ่มเลย tweezer เนี่ย ไปซื้อสุ่ม แล้วถ้าเขาไม่ได้ test ให้เรา มันมีโอกาสมาก เพราะว่าฟอร์ดเสียเงินกับ tweezer เยอะมากที่แบบว่าเราคนอื่นคนนั้นคนนี้บอกว่าอันนี้ดีรีวิวเยอะต่างๆ แต่พอเรามาจับช่อจริงๆ หรือว่าทำงานจริงๆ มันทำไม่ได้ไงทุกคน มัน มันต้องหาร้านที่เขา test ให้เราได้นะคะ ร้านไหนก็ได้ไม่ต้องซื้อของครูฟอร์ดก็ได้นะคะ ทุกคนไปซื้อร้านของใครก็ได้ ที่เขาสามารถ test สินค้าให้เราได้และเขาสามารถให้น้ำหนักมือที่มันมันมันได้สำหรับเราสำหรับฟอร์ดแล้วในทุกสินค้าที่ฟอร์ดทำออกมาฟอร์ดฟอร์ดมีความตั้งใจอย่างเดียวเลยว่าฟอร์ดอยากให้ช่างต่อขนตาเนี่ยได้รับสินค้าที่ดีแล้วเราก็คือเราอยากให้นักเรียนได้ใช้ของดีๆนะคะฟอร์ดฟอร์ดมีความคิดแค่อย่างนี้จริงๆเพราะว่าถ้าผลิตอะไรมาแล้วทำอะไรมาแล้วก็อยากให้ทุกคนได้ใช้สิ่งที่ดีรอแบบจับช่อนะคะครูได้เลยค่ะดาราทิพย์เดี๋ยวครูฟอร์ดจะ test ให้สวยๆเลยน้ำหนักมันต้องแบบเป๊ะเวอร์แล้วขนตา Unique มาแล้วนะเดี๋ยววันจันทร์อังคารอย่างเงี้ยเดี๋ยวฟอร์ดขอดูสินค้าแป๊บหนึ่งเดี๋ยวฟอร์ดจะเอามาอวดนะคะเพราะว่าขนตา Unique มาแล้วแล้วก็จับช่อง่ายมากมากที่สุดอันนี้จะต้องบอกเลยมันจะเหมาะกับงานที่แบบถ้าทุกคนจะเอาขนตาไปแข่งขันหรือว่าจะแข่งประกวดอะไรอย่างเงี้ยมันจะเหมาะมากนะคะอ่ะโอเควันนี้ก็สรุปให้อีกทีนึงก็แล้วกันก่อนที่ฟอร์ดจะปิดไลฟ์นี้นะคะทุกคนว่าขั้นตอนในการเลือก tweezer เส้นต่อเส้นยังไงเนาะหลักง่ายๆเลยคือจะต้องมีน้ำหนักเบาเพราะว่าการต่อเส้นต่อเส้นมันเน้นความเร็วถูกต้องไหมและเราต้องการ tweezer ที่มันเบาถ้ามันหนักปุ๊บเราจะมันจะทำให้เราทำงานตะกุกตะกักอ่ะมันควรที่จะเป็นอะไรที่ smooth นะคะในเรื่องของการทำ tweezer tweezer เลือก tweezer อ่ะควรจะเป็นอะไรที่ smooth น้ำหนักควรที่จะพอดีมือเห็นปะน้ำหนักควรจะพอดีมือระยะห่างของทั้งเส้นต่อเส้นเออระยะห่างของคีมแหวกและคีมคีบเนี่ยควรประมาณใกล้เคียงกันแต่ว่า trick เลยก็คือไอตัวคีมแหวกเนี่ยควรจะมีน้ำหนักเบาอ่ะซูมให้ดูเดี๋ยวนะ ควรจะมีน้ำหนักเบาอันนี้มีน้ำหนักสิบสาม สิบสามกรัม น้ำหนักมันอะควรจะเบากว่าข้างนี้ และข้างนี้ควรจะกว้างกว่านิดหนึ่ง มันมันละเอียดอ่อนทุกคนมันมันเป็นอะไรที่ ที่ละเอียดอ่อน อ่ะอันนี้พามาดูที่มันใช้ได้นะแต่ว่าอันนี้ยังไม่ได้คัดให้ดูอันเนี้ยโรงงานส่งมาให้เป็นกล่องเลยนะคะเยอะมากเดี๋ยวฟอร์จะ test อ่ะเดี๋ยวฟอร์พามาดูว่ามันเยอะขนาดไหน เดี๋ยวฟอร์ขออนุญาตซูมออกนะอ่ะ นักเรียนก็จะได้เป็นกล่องแบบนี้เลยนะคะกล่อง Unique แบบนี้ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาทแล้วตรงด้านหลังเนี่ยไม่รู้ทุกคนเคยสังเกตหรือเปล่ามันจะมีวิธีการจับ tweezer ให้กับทุกคนด้วยทุกคนสามารถไปสแกนแล้วก็ไปดูได้เลยนะคะใน YouTube เพราะว่าฟอร์ดทำไว้แล้วว่าจับ tweezer ยังไงให้มันต่อขนตาได้เร็วต่างๆฟอร์ดเตรียมรายละเอียดทุกอย่างให้กับทุกคนเลยแล้วก็ ใครที่เคยซื้อกาวหรือว่าอะไรเงี้ย ใบรายละเอียดการใช้งานสินค้าต่างๆเนี่ยฟอร์จะพยายามทำออกมาเพื่อให้ทุกคนเนี่ยสามารถใช้ผลิตภัณฑ์ได้อย่างมีประสิทธิภาพที่สุดทุกอย่างทั้ง primer remover ตอนนี้ก็มาแล้วแต่ว่าฟอร์กำลังทำรายละเอียดสินค้าให้นะคะแล้วก็ นั่นแหละเดี๋ยวรอรายละเอียดสินค้าต่างๆทุกคนพอไปใช้เนี่ยมันจะได้ มันจะได้รู้วิธีการใช้งานเป็นแบบ step ที่ถูกต้องเนาะอ่ะ ตรงนี้เป็น tweezer ทั้งหมดเลยล็อตนี้น่าจะเกือบร้อยร้อยอันนะ อ่ะข้างละร้อยอันอ่ะ เยอะเยอะมากอันนี้เราจะนั่ง test วันนี้แหละ ครีมอันนี้อีกอ่ะ จะข้างละร้อยอะนะคะ เยอะเยอะมากทุกคนคือเยอะไม่ไหว โอเคใครที่อยากได้ tweezer เส้นต่อเส้นนะคะก็สามารถทัก inbox หาครูฟอร์ดตอนนี้ได้เลยนะคะหรือว่ากดที่ลิงก์ที่ด้านบนได้เลยนะคะก็จะเป็นลิงก์ ไลน์ แอดสามารถทักไปที่ ไลน์ แอดได้เลยนะคะ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาทเออ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาทรวมจัดส่งเรียบร้อยแล้วนะคะจะได้เป็นแพ็กเกจแบบนี้ไปเลยนะคะทุกคนแล้วก็วิธีจับอยู่ด้านหลังเนาะไปฝึกจับให้เข้ากับมือพยายามอย่างเดียวว่าอย่าทำน้องตกคออย่างเดียวนะคะทุกคนทุกคนหรือว่าใครที่กลัวทำตกฟอร์ดแนะนำเลยว่าสต็อกได้สต็อกเพราะตัวเนี้ยซื้อแล้วคุ้มแน่นอนนะคะทุกคนมีติดร้านไว้สัก สองสาม อันหรือว่าใครที่อยากจะเป็นตัวแทนจำหน่ายหรือว่าจะเอาไปเป็น จะเอาไปสอนนักเรียนเดี๋ยวฟอร์ดขอมี rate ให้ก็แล้วกันนะคะเพราะว่าตอนนี้มีนักเรียนหลายคนเนี่ยเปิดสอนแล้วก็อยากจะได้ผลิตภัณฑ์ของ Unique เนี่ยเข้าไปสอนนักเรียนด้วยในคลาสอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็เดี๋ยวฟอร์ดจะเตรียมรายละเอียดให้หรือว่าใครที่อยากเอานำไปขายที่ต่างประเทศหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถสอบถามได้นะคะวันนี้นะคะครูฟอร์ดก็จะขอปิดไลฟ์กันไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะทุกคนหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนไม่มากก็น้อยเนาะสำหรับการเลือก tweezer เส้นต่อเส้นยังไงให้มัน เหมาะกับการทำงานของเรานะคะอ่ะโอเคทุกคนขอบคุณมากค่ะขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูไลฟ์กันวันนี้นะคะวันหลังเดี๋ยวจะพามาดูเทคนิคต่างๆฝากทุกคนกดไลค์กดติดตามครูฟอร์ดแล้วก็เป็นกำลังใจให้ฟอร์ดผ่านช่องทาง YouTube กันด้วยค่ะนะคะทุกคนไปแล้วค่ะวันนี้ค่ะบ๊ายบาย